ช่ไหมกุมหาการ พระซุ้มกอ เม็ดขนุนลีลากำแพงเพชรใช่ไหมมันตรงกันดังนั้นเมื่อตรงกันแล้วอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงกันไม่ได้ก็คือความเก่า นะความเก่าความเก่าเนี่ยมันจะมันจะไม่หนีหายกันไปเลย มันจะมันจะต้องทำไม จะต้องเท่ากัน ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ ที่มันเป็นเรื่องยากเพราะเราไม่ได้เปรียบเทียบอย่างที่พระอาจารย์พูด เขาบอกว่าใช่ เก่า ทุกคนก็บอกเออเก่าจริงแต่เก่าเท่าไหร่ไม่ทราบ จริงไหม เราไม่ทราบว่าเก่าเท่าไหร่ดังนั้นน่ะเราก็เลย จดจำในสิ่งนั้น ว่าใช่ แต่เมื่อการเวลาผ่านไป มีทฤษฎีเทียบเคียงมีการเทียบเคียงให้ดู เราก็ย้อนมาดูเอ้าที่เราบอกว่าเก่ามันไม่เก่าจริงอ่ะ ใช่ไหมมันมีตัวที่เก่ากว่า อ่ามันมีตัวที่เก่ากว่าดังนั้นไอ้สิ่งนี้ มันเป็นการบ้านหรือมันเป็นการพิสูจน์ทราบที่ตกผลึกแล้ว ก็คือมีหลักฐานที่สามารถบ่งบอกได้ยิ่งเป็นหลักฐานทางจารึกตามลายแทงต่างๆว่า ลักษณะเขาเป็นยังไงฤาษีเขาศาสตร์ ผงว่านไปยังไงการบรรจุยังไงอะไรยังไง มันก็ยิ่ง ใกล้ตัวเข้ามาหลักฐานต่างๆมันก็ใกล้ตัวเข้ามาดังนั้น อาตมาภาพ ก็ ปฏิบัติแบบนี้ จนสามารถที่จะ บ่งชี้หรือชี้วัดไปได้ว่าพระผงสุพรรณยุคต้นน่ะมีลักษณะอย่างไร ดังนั้นในกระบวนการนี้ พระอาจารย์ก็เลยเขียนหนังสือ รายละเอียดต่างๆนะอยู่ในหนังสือเล่มนี้ นะครับอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วกระบวนการต่างๆที่ว่า ว่าว่ามีหลักฐานยังไงที่ ที่แท้เป็นยุคต้นเป็นยุคกลางเป็นยุคปลายเขาดูกันยังไงอะไรยังไงอยู่ในหนังสือเล่มนี้ นะอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้ว แล้วก็มี มี มีจนถึงลักษณะของ ของของภาชนะ ภาชนะ อ่า แบบนี้ขออนุญาต นะไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่นี่ภาชนะอ่าภาชนะที่บรรจุอยู่ใน เจดีย์พระศรีรัตนมหาธาตุแต่การบรรจุเนี่ยมันลิงก์กับกระบวนการของการพังทลายของ อ่าการการล่มสลายของของเจดีย์ที่พังลงมาแล้ว พระอาจารย์ฟันธงเลยว่า สำหรับในตัวพระอาจารย์นะมั่นใจว่าพระราเมศวรเป็นผู้สร้าง สร้างพระผงสุพรรณชุดนี้ นะแต่การสร้างเนี่ยท่านก็ตระหนักในเรื่องกันว่าถ้าอนาคตต่อไป ทำไมอนาคตต่อไปมีการ พังทลาย อาจจะเป็น อุทกภัย วาตภัยหรือภัยธรรมชาติต่างๆที่ทำให้เจดีย์ถล่ม พระที่สร้างเนี่ย จะไม่มีผลกระทบ ดังนั้นการบรรจุเขาเนี่ย เขาบรรจุไว้ใต้พื้น นะใต้พื้นแล้ว แล้ว บริตรงนี้นะเดี๋ยวพระอาจารย์จะเขียนภาพ ขออนุญาต นิดนึงจะให้เห็นภาพ อันนี้อาจจะไม่ได้สวยงามเท่าไหร่แต่ก็พอพอดูได้นี่เขาบรรจุแบบนี้ ก็คือเขาทำสี่เหลี่ยมไว้ทางในแล้วเอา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 ไห เอาไหฝังไปเห็นไหมที่พระอาจารย์เนี่ยนะอาจจะไม่สินเท่าไหร่แต่ก็พอมองออก ไหเนี่ยบรรจุพระ